วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร เดิมเรียกว่า วัดพระบรมธาตุ เป็นวัดใหญ่ ตั้งอยู่ภายในเขตกำแพงเมืองโบราณ ค่อนข้างมาทิศใต้ เนื้อที่ 25 ไร่ 2 งาน มีถนนราชดำเนินตัดผ่านหน้าวัด เข้าใจว่าเดิมคงเป็นถนนโบราณ ประวัติการสร้างวัดไม่มีหลักฐานปรากฏแน่ชัด นอกจากประวัติจากตำนานที่กล่าวถึงการก่อสร้างวัดพระมหาธาตุ ซึ่งเป็นเอกสารที่เขียนขึ้นจากคำบอกเล่าภายหลังเหตุการณ์จริงเป็นเวลายาวนานมาก หลักฐานทางเอกสารที่ชัดเจนปรากฏขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 6 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์กล่าวว่าวัดนี้เป็นวัดที่ไม่มีพระสงฆ์จำพรรษา ต่อมาพระเจ้าบรมวงศ์เธอฟ้ายุคลพิฆพร กรมหลวงลพบุรีราเมศอุปปักษ์ได้ทรงพระสงฆ์จากวัดเพชรจริต มาดูแลรักษาวัดและคราวที่รัชกาลที่ 6 เสด็จประพาสเมืองนคร ได้โปรดพระราชทานนามวัดว่า วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารประวัติจากตำนานที่เล่าเรื่องก่อสร้างพระบรมธาตุมีหลายสำนวนสามารถประมวลเนื้อหาได้ว่า เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพาน เมืองต่างๆในแว่นแคว้นชมพูทวีป ได้แบ่งพระบรมสารีริกธาตุไปเก็บรักษาเคารพบูชา มีเมืองหนึ่งชื่อเมืองธนทบุรี ได้พระทัตธาตุมาเก็บรักษาไว้ต่อมามีกษัตริย์จากเมืองอื่นยกทัพมาเพื่อขอแบ่งพระทันธาตุกษัตริย์สิงหราชเจ้าเมืองธนบุรีเห็นว่าจะรักษาเมืองไว้มิได้จึงให้พระนางเหมสาลาและพระเจ้าชายทศกุมารพระธิดาและให้โอรสอัญเชิญพระทันตธาตุลงเรือหนีไปลังกา เผชิญเรือกำปั้นถูกพายุพัดเรือแตกทั้งสองพระองค์มาขึ้นฝั่ง ณ หาดทรายแก้ว แล้วฝังพระหัตถธาตุไว้ เรื่องราวดำเนินต่อไปทั้งสองพระองค์ได้กลับไปลังกาโดยมีพระทันตธาตุส่วนหนึ่งยังฝังอยู่ที่หาดทรายแก้วต่อมาพระเจ้าศรีธรรมโศกราชได้มาพบพระทันตธาตุและโปรดให้สร้างบรมธาตุเจดีย์ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุและสร้างเมืองณหาดทรายแก้วจนสำเร็จเมืองดังกล่าวก็คือเมืองนครศรีธรรมราช พระบรมธาตุเจดีย์ก็คือพระบรมธาตุเจดีย์นครศรีธรรมราช ซึ่งเชื่อกันว่าเดิมเป็น เจดีย์แบบอิทธิพลศิลปะศรีวิชัย คือเป็นเจดีย์ทรงมณฑล มีหลังคาเป็นสถุหายอดคล้ายพระบรมธาตุเจดีย์ที่อำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี อายุราวพุทธศตวรรษที่ 13 ถึง 15 ต่อมา พระสุแบบศรีวิชัยทรุดโทรมลง จึงได้มีการสร้างเจดีย์องค์ใหญ่ทรงลังกา ซึ่งเป็นเจดีย์องค์ปัจจุบัน รอบไว้เชื่อว่าในขณะนั้น คือเรื่องราวศตวรรษที่อิทธิพลพุทธศาสนาแบบลังกาในดินแดนนครศรีธรรมราช เข้มแข็งมาก นครศรีธรรมราชจึงได้มีอิทธิพลทั้งศาสนาและศิลปกรรมจากศรีลังกา ศตวรรษกระหม่อมสุภัสดิษฐ์ ดิษฐกุลทรงวินิจฉัยว่าพระบรมธาตุเจดีย์ปัจจุบันมีลักษณะคล้ายเจดีย์กิริเวเทระในเมืองโปโลนารุวะ ประเทศศรีลังกา สร้างในสมัยพระเจ้าปกรมพาหุมหาราช ราวต้นพุทธศตวรรษที่ 18 พระบรมธาตุเจดีย์ก็ควรสร้างหลังจากนั้นมาก ส่วนสถาปัตยกรรมอื่นๆ ภายในวัดมหาธาตุล้วนเป็นของที่สร้างขึ้นในสมัยอยุธยาเป็นส่วนใหญ่ จะมีสิ่งก่อสร้างในสมัยธนบุรีและรัตนโกสินทร์ตอนต้นอยู่บ้าง เช่น วิหารทับเกษมีหารและเอ็ด เป็นต้น วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร เดิมเรียกว่าวัดบรมธาตุ เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดวรมหาวิหาร และมีอายุการก่อสร้างเก่าแก่ โดยมีความสำคัญทางศาสนาแต่โบราณ อีกทั้งมีโบราณสถานที่สำคัญของประวัติศาสตร์ทางโบราณคดีและศาสนา วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร หรือที่ชาวนครเรียกว่าวัดพระธาตุ โบราณสถาน สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ และเป็นมิ่งขวัญของเมืองนคร ตลอดจนพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย มีความน่าอัศจรรย์ใจอีกอย่างหนึ่งจนผู้คนต่างพากันเรียกว่าพระธาตุไร้เงา เนื่องจากพระองค์พระธาตุจะไม่มีเงาทอดลงพื้น ไม่ว่าแสงอาทิตย์จะส่องกระทบไปทางไหน ซึ่งยังไม่มีใครสามารถหาคำตอบได้ว่าเพราะอะไร ทำให้พระบรมธาตุเจดีย์กลายเป็นหนึ่งในอันซีนไทยแลนด์สัญลักษณ์ของจังหวัดนครศรีธรรมราชที่รู้จักกันแพร่หลายก็คือ พระบรมธาตุเจดีย์ซึ่งตั้งอยู่ภายในวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร เนื่องจากเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า ปัจจุบันกรมศิลปากรได้ประกาศจดทะเบียนวัดพระธาตุเป็นโบราณสถานนับเป็นปูชนียสถานที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งในของภาคใต้ พระบรมธาตุเจดีย์เป็นเจดีย์สถาปัตยกรรมแบบล้านนา มีจุดเด่นที่ยอดเจดีย์ซึ่งหุ้มด้วยทองคำแท้ จากความเชื่อเล่าสืบต่อกันมาว่าพระองค์พระธาตุประกอบด้วยทองรูปพรรณและมีของมีค่ามากมายจรดปลายเจดีย์ซึ่งสิ่งของมีค่าเหล่านี้พุทธศาสนิกชนนำมาถวายแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อให้ตนได้พบกับ นิพพานจากคำขวัญประจำจังหวัดประวัติศาสตร์พระธาตุทองคำ ชื่นฉ่ำธรรมชาติ แร่ธาตุอุดม เครื่องถมสามกษัตริย์ มากวัดมากศิลป์ครบสิ้นกุ้งปู ข้อความว่าพระธาตุทองคำจึงหมายถึงยอดเจดีย์ของ พระบรมธาตุนั่นเอง และหากใครต้องการชมยอดพระธาตุสีทองเหลืองอร่ามอย่างใกล้ชิด มีบริการส่องทางไกลให้ บริการสนราคาแต่ละแต่ตรงและความชุ่มชม ลักษณะเด่นนะคะ พระบรมธาตุเจดีย์เป็นเจดีย์สถาปัตยกรรมแบบล้านนา มีจุดเด่นที่ยอดเจดีย์ซึ่งหุ้มด้วยทองคำแท้ จากความเชื่อเล่าสืบต่อกันมาว่า พระองค์พระธาตุประกอบด้วยรูปพรรณและของมีค่ามากมายจรดปลายเจดีย์ซึ่งสิ่งของมีค่าเหล่านี้ พระพุทธศาสนิกชนนำมาถวายแด่พระองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อให้ตนได้ปณิพาน คำขวัญเมืองนคร จังหวัดเมืองนคร ประวัติศาสตร์ พระธาตุทองคำ ชื่นฉ่ำธรรมชาติ แร่ธาตุอุดม เครื่องถมสามกษัตริย์ มากวัดมากศิลป์ พระธาตุจึงหมายถึงยอดทอง ของพระบรมธาตุนั่นเอง และหากใครต้องการพระธาตุสีทอง มีบริการแห่งสถานที่พระบรมธาตุเจดีย์ยังมีความมหัศจรรย์อีกอย่างหนึ่ง จนผู้คนต่างพากันเรียกว่าพระธาตุไร้เงา นอกจากพระบรมธาตุแล้ว เจดีย์ยังมี องค์เล็กที่รายล้อม องค์พระธาตุมากมายเป็นสิ่งที่แปลกตาแก่นักท่องเที่ยวที่ได้พบเห็น เจดีย์เรียกว่าเจดีย์บริวาร ซึ่งมีทั้งหมด 149 องค์เจดีย์บริวารคือ เจดีย์ลูกหลานบรรพบุรุษ ไว้ได้สร้างไว้สืบต่อกันมาเรื่อยๆ เพื่อบรรจุอิฐของญาติผู้ล่วงลับไปแล้ว โดยอธิษฐานว่าให้ขอให้ญาติของตนได้กลับมาเกิดในศาสนาของพระพุทธเจ้าอีกครั้งในภพหน้า ความมหัศจรรย์ของพระเจดีย์บริวาร เรียงรายล้อมของพระองค์พระธาตุเป็นสิ่งมหัศจรรย์ซึ่งไม่ค่อยได้มีจากที่ใดเช่นกัน เดือนกุมภาพันธ์มาพร้อมกับวันสำคัญทางพุทธศาสนาวันแรกของปีอย่างวันมาฆบูชา ซึ่งตรงกับวันเพ็ญเดือนสาม ใครมีวัดในใจจะไหว้พระหรือทำบุญกันหรือยัง เพราะในวันนี้นอกจากประเพณีทั่วไป เช่น สวดมนต์ เวียนเทียนแล้ว บางวัดมีประเพณีจัดกันด้วยนะครับ เอา พระมหาธาตุวรวิหาร ซึ่งมีตำนาน วัดตำนานพระบรมธาตุจังหวัดนครศรีธรรมราช ตำนานเมืองนครศรีธรรมราช ซึ่งแม้จะเป็นคนละฉบับ แต่เนื้อหาในส่วนทั้งหมดตำนานมีความคล้ายคลึงโดยกล่าวถึงมหากษัตริย์แห่งเมืองธนบุรีครอบครองพระธาตุของพระพุทธเจ้า ได้โปรดให้เจ้าชายธนกุมารและเจ้าหญิงเหมชาละอัญเชิญพระมธาตุหลบหนีจากการแย่งชิงไปยังลังกา แต่เรือกลับล่มทั้งสองพระองค์ลอยไปติดชายฝั่งแห่งหนึ่ง และเดินเท้าจนกับหาดทรายแก้วจึงพระธาตุไว้ต่อมา ทั้งสองได้กับพระมหาธาตุเทวพรธมเทพผู้ทำนายว่าในอนาคตหาดทรายแห่งนี้มีกษัตริย์นามพระยาศรีธรรมโศกราชมาสร้างเมืองและพระธาตุเมือง พระมหาเทจากไปแล้วได้มีสมควรให้เจ้าชายและเจ้าหญิงจึงได้ขุดพระทันธาตุกลับขึ้นมาและเดินทางไปยังลังกาเพื่อมอบพระธาตุให้กับกษัตริย์ลังกา ซึ่งพระองค์ได้ประทานบรมสารีริธาตุจำนวนหนึ่งให้เพื่อนำไปบรรจุณหาดทรายแก้วเช่นเดิม ในเวลาต่อมามีกษัตริย์นามพระยาศรีธรรมโศกราชหนีโรคระบาดจากเมืองหงสาวดีมาสร้างเมืองนครศรีธรรมราชบนหาดทรายแก้ว พร้อมได้ขุดเอาพระธาตุออกมาและก่อสร้างพระบรมธาตุเจดีย์ขึ้น จุดสำคัญอยู่ตรงตำนานทั้งสองฉบับระบุเวลาในการสร้างพระบรมธาตุไว้เหมือนกัน แต่ในตำนานเมืองนครศรีธรรมราชนั้น ตัวเลขเป็นศักราชหายไปคงเหลือแต่คำว่าเมื่อมหาศักราชได้ในขณะที่ตำนานบรมธาตุนครศรีธรรมราชระบุเมื่อศักราชได้ 1098 ปี แต่ไม่ระบุประเภทศักราช ความยากจึงบังเกิดทันทีว่าเราควรใช้ตัวเลขนี้มาใช้ศักราชอะไรดี ซึ่งส่วนใหญ่มักใช้พ.ศ. จึงเท่ากับว่าพระบรมธาตุนครศรีธรรมราชสร้างขึ้นเมื่อ 1,400 กว่าปีที่แล้ว ทั้งสองฉบับมารวมกันดูว่าถ้าเปลี่ยนศักราช 1098 ล่ะ ก็กลายเป็นว่าพระบรมธาตุสร้างขึ้นเมื่อพ.ศ. 1719 พ.ศ. 854 พระเจ้าชายธนกุมารและพระนางเหมชลา พระโอรสธิดาในพระเจ้าโกสีย์มหาราชกับพระนางมเหเทวีผู้ครองเมืองธนบุรี ได้สร้างวัดพระบรมธาตุเจดีย์ ซึ่งองค์เดิมเจดีย์เป็นศิลปะศรีวิชัยคล้ายกับเจดีย์กิริเวเทระในเมืองโบโลนารุวะประเทศศรีลังกา พุทธศักราช 1719 พระเจ้าศรีธรรมโศกราช ปฐมกษัตริย์ราชปฐมวงศ์แห่งอาณาจักรตามพะลิง ทรงสร้างเมืองนครศรีธรรมราชขึ้นพร้อมกับการก่อสร้างองค์เจดีย์ขึ้นใหม่เป็นแบบเจดีย์สาญจีต่อมาพระเจ้าจันทภาณุศรีธรรมโศกราช กษัตริย์พระองค์ที่สองพระอนุชาของพระเจ้าศรีธรรมโศกราชได้บูรณะพระบรมธาตุเจดีย์ให้เป็นแบบลังกาทรงระฆังคว่ำหรือโอคว่ำมีปลอกไฉนฉัตรวลี 52 ปล้อง สูงจากฐานถึงยอดปลี 3.7 วา 2 ศอก ยอดปลีของปล้องไฉนหุ้มทองคำเหลืองอร่ามสูงกว่า 6 วา 2 เมตร 1 วา แผ่เป็นแผ่นหนาเท่าใบลานหุ้มไว้น้ำหนัก 1,141.987 กิโลกรัม หรือ 9,341.31 บาททอง หรือ 114.2 ชั่ง รอบพระมหาธาตุมีองค์เจดีย์ล้อม 1,508 องค์ 158 องค์ สมัยสุโขทัย พ่อขุนรามคำแหงมหาราชทรงโปรดเกล้าให้นำทองแดงหล่อปิดทองยอดพระบรม